อันเนี้ยบอกได้เลยว่า พามานั่งโง่ๆกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับผมนายเวิร์กนายเวิร์กนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ หาดแหลมสนนะครับ ซึ่งตอนนี้ เวลา เกือบแปดโมงแล้วครับ ไม่มีคนเลย นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเป็น ที่คนก็จะมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีชาวประมงชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็มาหาเคยครับ เมื่อกี้ถามเขาอยู่ ก็ เงียบๆครับ ใครอยากจะมาเดินแบบเหงาๆคนเดียวนี่ ดีเลยครับ แต่ก็ระวังอันตรายนิดนึง ผมก็อยู่ใกล้ๆรถไว้ก่อน นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็ มันช่วงเช้าครับ ช่วง ใกล้แปดโมงแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันธรรมดา ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีคนด้วย เป็นวัน เปิดเรียนเปิดทำงานอยู่ ผมมาคนเดียวครับ วันนี้ก็เลย เออ อยู่ดีผมก็ขับรถมา ตอนแรกว่าจะไปสะพานประแสสิน แต่ผมไม่อยากจอดรถไง ก็เลย เออ เลยเข้ามาหน่อย เดี๋ยวจะตาม จี พี เอส ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปๆมาๆก็ เลยมาตรงนี้ เออ ผมเห็นหาดมันว่างๆดี ผมก็เลย เออ มาเดินบล็อกดูด้วยว่ามันจะ สภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูครับ โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บริเวณรอบๆดีกว่า โอเค อันนี้ครับก็จะเป็น นี่เลยทะเลชายหาดด้านหน้าครับ นี่ก็จะมีบริการด คอยวิ่งตามพวกผมอยู่ อันนี้ก็ ด้าน ด้านฝั่งถนนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโขดหินโขดอะไรครับ น่าจะแบบว่ากัน คลื่นซัดอะไรเงี้ยครับ ก็มีแลนด์มาร์ค เอาไว้ให้ถ่ายรูป นะครับ ผมก็ว่าตรงนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะเล่นน้ำอะไรเท่าไหร่หรอก ผมก็คงจะเดินอยู่แค่นี้แหละ สุดแค่ เออ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงนี้ดิ ไอ้ที่ เขาเอาไว้ถ่ายรูปกัน นะครับ ก็วันนี้มาประแส เออ มันจริงๆแล้วมันคือสำหรับ ประมงโดยเฉพาะเลยนะ เออ โอเค เดี๋ยวขึ้น ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปก่อน อืม อือฮึ อือฮึ ขึ้นมาแล้ว ก็จะเขาก็จะทำมีทำแลนด์มาร์กไว้อยู่นะ แต่ผมก็เชื่อว่าคงจะไม่มีใครมาจอดรถถ่าย เพราะว่าที่จอดรถ กับที่เดินมันค่อนข้างไกลอยู่ มองไกลก็สวยดีครับ ถ้ามานั่งแบบเล่นๆคนเดียว ชิลๆ นั่งกิน นั่งกินดื่มกับเพื่อนนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็กลับบ้าน ก็ดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมกลับแล้วครับ น่าจะเดินบล็อกกันสักประมาณ สามสี่ นาที เดินกันไปเรื่อยๆครับ เป็นเพื่อนกัน นะครับ ก็ หาดแหลมสน ผมอยู่ดีๆผมก็ ขับรถมาครับก็เลยไม่ได้ ศึกษาข้อมูลอะไรว่า เขาไว้ใช้อะไรสำคัญยังไง นะครับแต่ก็ บอกได้เลยว่าเงียบเหงาจริงๆครับสำหรับที่ผมเดินมาตรงนี้ครับ อืม ก็เพื่อนๆใครอยากจะมาก็ลองมาครับลองมาลองมาแวะดูได้ครับ เผื่อ จุดดีๆคือบางคนครับใครอยากจะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเงียบๆครับก็แถวนี้เลยก็บรรยากาศพอได้ เคลียร์ พื้นที่สักนิดนึง ก็ดีเลยนะ ถ้าแบบว่าใครอยากมาอยู่ เงียบๆ โอ้โห เดี๋ยววันนี้ ผมหลังจาก ตรงนี้เสร็จผมว่าเดี๋ยวผมจะไป ทุ่งโป่งทองต่อแต่ว่าจะไป หา ไปรับลูกกับแฟนก่อนเพราะว่า แฟนกับลูกผมก็อยู่ที่พักครับก็เลยอันนี้ผมมาคนเดียวก็เลย เดี๋ยวผมจะไปรับก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวครับผมก็ ไป อันนี้มา ตลาดปากน้ำประแสมาครับก็ไปเดินบล็อก เดินดูนู่นดูนี่ครับก็สนุกดีครับข้าวของถูกดี ได้กับข้าวหลายอย่างเลยทีเดียวในราคา ประหยัดประหยัดนะครับโอเคถึงรถแล้วเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกัน บรรดาบอดี้การ์ดมากันให้เพียบเลย เดี๋ยวให้ดูเลยบรรดาบอดี้การ์ดมา นี่ครับเจ้าถิ่นทั้งหลาย นี่มากันเต็มมามาดมตูดกันทั้งนั้น โอเค ครับงั้นกลับก่อนครับก่อนกลับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องในเวิร์กในเวิร์กนะครับช่วงนี้ก็จะทำคลิปอะไร ไปเรื่อยๆครับอยากไปไหนผมก็ไปทำไปทำคือพยายามคิดคอนเทนต์ว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไงที่ไหน ก็พยายามศึกษาดูนะครับศึกษาหา คอนเทนต์ของตัวเองว่าตัวเองทำเนี่ยแบบไหนเหมาะแต่ถามว่าที่ผมทำผมก็ ชอบที่จะทำอะไรไปเรื่อยอยากทำอะไรผมก็ทำมากกว่านะครับไม่ไม่อยากเฉพาะเจาะจงตัวเองไม่อยากบีบตัวเองมากเกินไปครับ ให้อิสระกับตัวเองครับมันไม่ใช่งานประจำครับก็อย่าเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับโอเคครับงั้นไปก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ